สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกันเช่นเดิมเช่นเคยคือเก่าครับ อยู่กับบ่าวบิวครับมื้อนี้
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะ แนวกินก็มีคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ย่างปลาหมึกเด้มื้อนี้
ย่างปลาหมึกย่างปลาหมึก
ที่สุดครับ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาคือเก่า หมึกหอมๆ หมึกกล้วยหอมๆ มึงครับบรรยากาศ ตรงไฮ่ตรงนา เขาก็สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง มาแบกซอยเด้อ เอา มาแบกซอยเด้อ เดี๋ยวจะไปพ้อกันตอนย่างแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งครับ ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้ เช่นเดิมเช่นเคยครับ ย่างปลาหมึกครับพี่น้องมื้อนี้ ย่างปลาหมึกหอมๆ เอ้ย หลากหลาย อยู่กับเชฟบิวครับ เอากินน้ำหวานๆก่อนจักบาท เว้ย แซ่บแซ่บแซ่บ มามามา กินปลาหมึกนำกันย่างปลาหมึกหอมๆ ลมหนาวกำลังมาบ้านเฮา เอา เชฟบิว กินหลายแฮงอ้วนกินน้อยจ่อยลงมันว่ะเอา
เป็นหมดอ่ะ มาตัวไอ้หิวหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นดอก
เอา ครับครับครับ อยู่ยังไงพี่น้อง ข้าวเหนียวหวานๆ แบบว่า
ลองน้ำมันหวานดู
ตอนใหญ่ๆพี่น้อง ครับครับ
เผยผิวดู young ครั้งใหม่กับ Kiehl's Retinol Fast Release Serum ริ้วรอยดูตื้นขึ้นใน 5 วัน
หมึกหอมๆ ครับครับ คักว่ะ ฮะคักกว่าอึบไก่อึบก่อนอีกตัวนี้
อย่างปลามีนะไม่สร้างมัน
ห่วย ไปใส่น้อง
จีรอคุณจีรอ
โอ้ย มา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 
สอยจีรอก่อนสอยจีรอ มันว่ากินหัวจีรอแล้วมันสิรูปรอ
โอ้ย มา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 
แต่ว่ามึงส่งแล้วขอบ่รูปรอก่อนจังมือหนึง กินปลาหมึกน้ำได้อยู่
มามาอาจารย์มา เอาน้ำเป็นแม่บาด
เดี๋ยวเดี๋ยว เหี่ยวกันไม่เหี่ยวกัน ฝากเสียมเลยเด้อ บ่ขุดดอกจีรอมึง
มามาอาจารย์
โอ้ย
น้ำเย็นๆจักบาท น้ำเก๊กฮวยเย็นๆจักบาท โอ้ใจเดียวเลยตัวนี้ โอ้เป็นยังไง
รสหวานรับประทานง่าย
เหนียวท้องครับ
อ่ะ เอาไว้นั่งเจ็บๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮาอยู่ไสก่อนตอนนี้
นี่แหละครับบรรยากาศ ทุ่งนาหนองแสงจันทร์เนาะ บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงอาจารย์ แซ่บอยู่
เอาละเอาละ บ่ขุดดอกสันกี่รอมื้อนี้
โอ้ย
เหนียวปั่น ยังไงเนาะ
มาหาหลอกกูจีรอบ่มันนี่
อืม
เอาหาเนาะ
ปั่นข้าวเหนียวยังไง ซีฟู้ด จำเจียวลง
มันหยุดงานบ่
งาน
เลยมาหาหลอกกูจีรอ
บ่ได้ไปขัว บ่ได้ขุดซ้ำ พ่อปลาหมึกก่อน ยังพ่อปลาหมึกก่อนเลยบ่ขุดซ้ำ
ปลาหมึกน้ำจืด
ปลาหมึกน้ำจืด ใส่หม้องเลยบ่
แม่น ใส่เอาน้ำหนองสาเนี่ย
โอ้ย
มาเด้อพี่น้องผู้อยู่ทางไกล มารับลมหนาวบ้านเฮา บ่ได้มาหยังเลยมารับลมหนาว
อาหารทะเลมาต่างเข้ากันนะครับ บรรยากาศตรงนี้ตรงหน้า
คักคือกันเนาะ
อันนี้นี่อันนี้สูตรยังนี่ แต่มัน
อันนี้บ่
เหลือง
อันนี้สูตรพระ
สูตรบ้า
สูตรพระเด้อครับอันนี้เด้อ
เบิ่ง หางเบิ่ง
อุ้ย สูตรพระนี่ ที่มามันเป็นจั่งใดเนาะอาจารย์
ที่มา มันมีอยู่ผู้หนึ่ง เพิ่นเอามาเผยแพร่ ก็เลย เจ้าจั่งบวชโหตะสึก เจ้าไปค้นพบสูตรนี้ได้บ่ได้ ก็เลยตั้งชื่อสูตรพระ
มันเป็นจั่งซี้บ่ซั่นนะ เราก็เลยติดมาเท่ามื้อนี้เลย สูตรพระ หวานดีครับพี่น้อง สูตรพระ
กินแล้วเป็นยา บอกว่ากินแล้วเป็นยา
กินหน่อยเป็นยา กินหลาย
หมา เขาท่าเว้ย ไปคนไปมุดน้ำมาพ้อกันแต่ยังไปคนเดียวกับผม
หมด
จังอยู่คนละหม่อง
ปลามองไว้เลย ตัวยังไงครับบาดเนาะ
มีตอนนี้
ใส่ไปเลยครับ
ครับ
ใส่ไปเลย
หลายบท จิ้มสูตรไหน สูตรบิวเจ้า
คนละสูตรครับ
เชฟบิว เชฟบิว โอ้ย มาขุดจิหล่อก็ได้กินย่างปลาหมึกเว้ย มื้อนี้เฮาอยู่
พูดไปว่าก็มีบาด บรรยากาศบ้านเฮาสุดยอดเลย
เฮาอยู่ตรงนั้น ตรงหนองแสงจันทร์แม่นบ่ครับ วัดความเป็นมาเป็นจังได๋หนองแสงจันทร์ ยัง
วัดความเป็นมาเนาะครับเนาะ วัดความเป็นมา แต่เก่าแต่ก่อน มันมีเรื่องเล่าอยู่เด้ ความเป็นมามัน สมัยตะกี้เนาะครับเนาะ
บางระจันแม่นบ่ บ่แม่น
พูดไม่พูด
พูดไม่พูด จะพูดหรือไม่พูด โฆษณา
พูดหรือไม่พูด
ตามเลย
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เชลโมบิลโททาวเกรด 10,000 กิโลที่บีควิก
วัดความเป็นมามันนี่เนาะครับเนาะ ก็มันสิเป็นหนองแสงจันทร์ เห็นอยู่บ่น่ะ หน้าบักเบือ หน้ามันอยู่นี้ มันสิมีหนองสาหนองหนึ่งอยู่หั่น อยู่หน้าเถียงมัน บาดนี้เนาะ
ดวงจันทร์ตกลงกัน
แม่น มันสิช่วงเดือนหน้านี่ลอยกระทงพอดี บาดนี้หั่น พ่อใหญ่หนึ่งขับรถมา ลาวถือเหล้ามานำ เหล้าแสง ลาวเฮ็ดเหล้าเหี่ย
เออ
ลาวเฮ็ดเหล้าเหี่ยประมาณสามกลม
แม่จันไปเก็บได้แม่นบ่นี่
แม่น
โอ้ย ว้า
ที่มามันก็เลยเป็นหนองแสงจันทร์นั่นล่ะ
โอ้ สุดยอดว่ะ
หนองแสงจันทร์
โอ้ย
โอ้ ที่มามันมีเรื่องเล่าครับพี่น้อง ทุกอย่างที่มามันมีเรื่องเล่า เอ้า เสียบิว โอ้ย คือว่าสิสั่นปีกใส่บับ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 
บ่อยู่ในเฟรม ในเฟรม ในเฟรม โอ้ บรรยากาศดีเลยเนาะ เข้าดาวเลยเนาะ เนี่ยเนาะ
จัด จัดอาจารย์เนาะ โอ้ นั่งใส่เข้าดาว หาผู้สาวมากอดตรงนี้ น้ำหวานๆ หอมๆ
มื้อนั้นก็ยังได้ยินข่าวว่าไปออกล่า
ออกล่าอยู่ไสเนาะ
แถวโน่นแล้ว
ออกล่าอยู่ครับ
หมานอยู่
บ่หมานเด้อ
วันศีลแม่นบ่ เลยบ่หมาน
แม่น จนลืมความเลย ปลาหมึกหอมๆ พี่น้องเอ้ย
ใส่หม่องจักเส้นเว้ย จังไหนนี่ 8 เส้น
อันนี้บ่ได้ใส่นะครับ
เป็นจังได๋
อันนี้ไปลักยามของเขา โอ้ อย่าลมลมตกนะพี่น้อง
โอ้ย เข้ากันดีแต่ว่า สูตรพระแม่นบ่นี่ พระเป็นผู้ผสมหรือว่าพระเป็นผู้พากิน
ข้อยก็อยากจักคือกัน พระเป็นคนกิน หรือพระเป็นคนกิน
คนที่เพิ่นเคยเป็นพระ เพิ่นเป็นคนคิดค้น เขาก็เลยเอิ้นว่าสูตรพระ
มันเป็นจังซี่บ่ซั่น โอ้
โอ้ย ดีเข้ากันดีขนาด
คือยาวแต่นอกบ้าน
มันจะเข้มแล้ว เข้มหน่อยตัว
ล้างน้ำ
ล้างแล้ว
ลมหนาวขนาดพี่น้องเอ้ย สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งหรือชื่นชอบหรือจั่งใดก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ให้แหน่ กดแชร์ให้พร้อม
ผู้ใดอยากให้รีวิวเรื่องแนวกินก็ส่งแนวกินมาเด้อพี่น้อง รีวิวอาหารเด้เนาะ แม่นบ่ล่ะ โอ้ย อันนี้ อันนั้น อันนี้เจ้าแซ่บ ส่งมา
ส่งมา ส่งมานี่สิกินให้เบิ่ง
แซ่บอีหลีบ่
ผักของเขา
เจ้มจน ครับ ปั้นเขากับมูลหัวไปว่าจังซั่น
บ่าวเฒ่าสู้บ่ได้เลยจังหวะนี้
อากาศดีนะ
ปีใหม่นะครับเด้อ ไปหาหม่องเก่าเรา แนะนำครับ หนองแสงจันทร์ โอ้ คักคักคัก น้ำสูตรพระนี่ก็หวานขนาดเนาะ คักคักคัก สูตรพระนี่แน่นอน
เพราะว่าปลาหมึกมันมีแต่ตัวผู้เลย มันคือออกแม่แพร่พันธุ์มา
นี่แหละ
มันมีแต่ตัวผู้เลยปลาหมึก มันคือออกแม่แพร่พันธุ์ออกลูกออกเต้า
อันนี้เหรอ อันนี้คือมันเสื่องกันบ่ได้แม่นบ่
แม่น มันมีแต่ตัวผู้นี่ มันสิมายังหนวดมันบักยาว บ่แม่น มันสิมีหนวด
โอ้ย แม่นเลย ออกแม่แพร่พันธุ์จังไดเนาะ
หัวปลากระเบน
หัวปลากระเบน
ตุยเข้าไป
โอ้ บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง อยากให้มาเบิ่งเด้ อยากให้มาเบิ่งหน้าข่อย คักหลายพี่น้อง
โอ้ย เจ็บ
บ่มีสปอนซงสปอนเซอร์แน่บ่เนาะ
มันสปอนเซอร์
น้ำมันหวาน แซ่บอะ ตอนยังไงพี่น้อง ตอนนี้
มีสูตร สูตรบ่มีผัก
สำหรับผู้ใดที่เบิ่งจนจบเนาะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ เอา คำสุดท้าย ป้อนพี่ป้อนน้อง ก่อนปิดคลิปไปครับ เอา
อ่ะ แก้วสุดท้ายครับ
ครับ คลิปนี้ก็ขอปิดไปเลยนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ เต็มปากเต็มคำเลย ครับ ครับ
ผมจะรอต่อกันซั่นมัน เบิดแล้วดิ ไปก่อนเลยซั่น มันเห็นหงอยู่เลย